เชฟญี่ปุ่นมาเองนะครับผม ครับผม ผม
ติดตามบ่าวอุบลนะ
ครับผมนี่
ติดตามใน
นะครับ กุ๊กหล่อหน้าตาดีครับผมพี่น้องนะครับการเฮ็ดซูชิพี่น้องเอ้ยพี่น้อง สุดยอดเลยครับสร้างตรงมาจากออโตซุนได้ด้วยครับนี่สุดยอดเลยครับน้องเต๋าครับ ครับสุดยอดครับ รูปหล่อหน้าตาดีครับ แต่ยังไม่มีแฟนครับใช่ไหมครับน้องเต๋าใครสนใจติดต่อได้นะครับผม
ไม่รีบไม่รีบ
ไม่รีบครับไม่รีบอ๋อครับครับน้องเต๋าไม่รีบว่าอย่างนี้ครับผม แต่ก็นี่ครับผมโอ้ขยันครับผมยอมรับได้เลยครับสุดยอดครับผม นี่แหละครับการเลี้ยงซูชิพี่น้องเอ้ยนี่มึงจะเมื่อเสียก็เหตุกันพี่น้อง มันธรรมดาได้ครับนี่ ครับสุดยอดได้ครับนี่ พี่แซกนี่เทศมาได้ครับมือครับผมพี่ใหญ่ เชิญมาได้ครับเรื่องผู้ใดอยากมาซิมซูชิ อยู่ฟุนเน็ตดอลแลนด์มาสั่นพี่น้อง เป็นที่ละครับ
เราเริ่มสวีเดนนะครับ
สวีเดนครับเชิญได้นะครับยินดีต้อนรับครับผม มีซูชิมีอะไรอีกครับพี่มีซูชิมีผัดไทยอะไรใช่ไหมพี่
มีบิบิมบับ
ครับผมใช่ไหมครับ
ของ อาหารเกาหลีก็มีนะ
เห็นไหม บอกหน่อยน้องเต๋ามีอะไรบ้างบางทีจะได้บอกพี่บอกเลยครับเบิ้งฝีมือพี่น้องเอ้ยสุดยอดครับน้องเต๋า
นะครับเราก็ทำซูชิอย่างนี้นะครับ
ครับผม
โอ้ยขายดีขายดี
มีซูชิ
เกลี้ยงเลย
หน้าเห็นบ่พี่น้อง
ขายดีขายดีจน
พี่แซคว่าขายดีขายดีจนเกลี้ยงเลยครับวันนี้สุดยอดเลยครับผมพี่แซคบอกลูกค้าหน่อยว่ามีอะไรบ้างครับที่ว่าร้านพี่น่ะเขาจะได้รู้ครับ
ร้านเราก็จะมีซูชิ
ครับผม
ทำโดย ซุปเปอร์เชฟ
ครับผมแน่เห็นไหมซุปเปอร์เชฟครับผมน้องเจมส์สุดหล่อ
หล่อครับ
ครับผมสุดยอดเลยครับผม
น้องเต๋าครับ
ครับน้องเต๋าด้วย
เราก็จะมีซูชิมีอาหารไทยด้วย
ครับมีอาหารไทยด้วย
อาหารไทยก็มีเราจะทำแปลกๆหน่อย
ครับผม
ผัดกะเพราเนื้อกวางของเมืองนี้
ครับผม
มีปลา ของประเทศนี้
ครับผม
ปลาเปรี้ยวหวาน
ครับผม
มีผัดกะเพรากวางเม็ดมะม่วง
ครับผม
แล้วก็ อาหารไทยไม่ค่อยเยอะแล้วก็จะมีอาหารญี่ปุ่นหน่อยยากินิกุ
ครับผม
ไก่ยากิโทริอะไรพวกนี้นะ
ครับผม
แล้วซูชินะ
ครับผม
ประมาณนี้นะครับใครอยากกินอะไรอร่อยอร่อยมาเชิญมา
เชิญเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเบิ่งหน้าตาซูชิพี่น้องไปได้กินวันนี้พี่น้องเด้อครับ
เต๋าให้นี่
ครับ ป้านี่เมื่อซินโดยเฉพาะเด้อครับนี่ จบศิลป์โดยเฉพาะครับดูหน้าตาก็น่าทานแล้วครับรสชาติไม่ต้องห่วงครับอร่อยสุดยอดเลยครับผม รับประกันความแซ่บพี่น้องเอ้ย ครับผม ครับผม เชฟเจมส์กับเฮ็ดจะแซ่บเด้อพี่น้องนี่แหละครับ พูดเรื่อง พี่น้องเบิ่งนะครับผม โอ้ มีการเผาพร้อมด้วยพี่น้องว่าซั่น เดี๋ยวเผาให้ดูว่าซั่น น้องเจมส์ว่า ซูชิ สูตรสุดยอดครับผม อะโวคาโดอะไรก็มี มีการทาด้วยครับผม
ทาเนยสูตรพิเศษ เฮ้ยคนนี้ก็สั่งฮิโรชิมา
ครับ พี่เจมส์บอกว่าทาเนยสูตรพิเศษครับผม
ฮิโรชิมา
ป๊าด มันคือแบบนี้ แบบปราณีตครับผม
ตายแล้ว ตายแล้ว
ดูหน้าตาก็ปราณีตน่ารับประทานครับผม สุดยอดครับผม
เผา
มีอะโวคาโด
ต่อเลยนะพี่เนี่ย
พร้อมด้วยครับผม นี่เด้อพี่น้องเบิ่ง
หรือเราจะเอานี้ให้เขาก่อนดิ
นี่นะครับ ดูการฝีมือปราณีตขนาดไหนพี่น้องดูครับ
เดี๋ยวเอาทีหลัง
เราเสิร์ฟ
เอาอันนี้ให้ก่อนเขา
เราเสิร์ฟเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยครับผม เรายกญี่ปุ่นมาอยู่สวีเดนครับพี่น้อง ไม่ต้องห่วงเลยครับผม
ยังไม่เสร็จครับ
ครับผม ยังไม่เสร็จครับพี่น้อง
พี่เจมส์เผา
รอแป๊บนึง
พี่เจมส์เผา
ดูครับ มีการเผาด้วยนะครับพี่น้อง ไม่ใช่ธรรมดาครับผม เราจะยกญี่ปุ่นมาอยู่สวีเดนนะพี่น้อง นี่ครับผม หน้า นี่เขาของแท้ครับผม พูดนะ โอ้ พี่น้อง คือบ่นี่ สุดยอดเลยเด้อนี่ พูด เชฟญี่ปุ่นมาเองนะครับผม
ใกล้ครับ เฮ้ย
ครับผม
แตงมีปะ มีแตงอยู่ปะ
โอ้ พี่น้องเบิ่งเด้อล่ะ มีการเผาพร้อมด้วยพี่น้อง การทำซูชิ จากร้านพี่แซคครับผม คุณเน็ตดอลแลนด์ครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้ามารับชม มารับชิมได้ครับผม การันตีอร่อยครับผม บ่าวอุบลบอกได้เลย ไม่ต้องห่วงพี่น้อง
ถ้าได้กลิ่นเผาก็หอม
ครับ โอ้ บ่าวอุบลอยู่นี่ยังหอมเลยพี่น้อง ป๊าด เนี่ยสุดยอดครับผม น่าทานมากครับผม น่าทานมาก สุดยอดครับผม โอ้โห ปราณีตมากครับผม เราคัดแต่สินค้าพรีเมียมนะครับ มาให้ลูกค้าทานครับผม
เอาลง
ไม่ต้องห่วงครับผม
อ๋อ ได้ครับ
ล้างมืออย่างดีแล้วนะครับ
ครับ ล้างมืออย่างดีครับผม
ล้างมือตลอด
สะอาดแบบว่า เราโควิด เรายิ่งแบบว่าพิเศษไปสองสามเท่าเลยครับผม เพื่อสุขอนามัยครับพี่น้อง ไม่ต้องห่วงครับผม ร้านนี้การันตีได้ครับผม
การันตีได้ครับผม
นี่ครับ อันนี้ให้ดูนะครับ ข้าวนี่มาจากนี่เลยครับพี่
ข้าวซูชิครับ
ข้าวซูชิครับผม มีที่ใส่อย่างดีครับผม
อันนี้ขายดีจนมันหมดแล้วครับ
ล้างมือตลอดเลยนะครับ เราจะได้ความว่าโภชนาการมาที่หนึ่งครับผม ต้องสะอาดถูกหลักอนามัยครับผม
ไม่แล้ว ไม่แล้ว
เพราะช่วงนี้ช่วงโควิดด้วย เราก็ต้องดูแลลูกค้าเป็นอย่างดีครับ ลูกค้ามาเป็นที่หนึ่งครับผม ความสะอาดต้องมาเป็นที่หนึ่งครับ การันตีเลยครับผมพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเอาบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเด้อนี่
บรรยากาศร้านอาหารคนไทยในต่างแดน
บรรยากาศ ร้านซูชิครับผม
นะครับ
คุณเน็ตดอลแลนด์ครับผม จากลูกพี่แซคครับผม
คนไทยใน
บิ๊กบอสใหญ่นะครับหัวหน้าใหญ่ทีมงานครับผมพาน้องๆลุยซูชิทำ
ไม่พอ
อันนี้มาหาคุณพี่เพิ่นนี่คุณพี่เห็นอย่างนอกครับนี่ อันนี้
ซอสครับ
น้ำซอสครับผมนี่คุณพี่เพิ่น
ซอสเกาหลีครับยากินิกุ
ซอสเกาหลี ครับนี่แหละครับซื้อยังเบาบนกระบุงหูนอกนี่เนาะเพิ่นว่าซื้อยังก่อนเนาะพี่อันเมื่อกี้ผมก็ซื้อซอสยังครับนี่
ซอสยากินิกุครับ
โอ้ยากิมิกุประเทศเพิ่นว่า โอ้ยพี่น้องพี่แต่แซ่บบ่เนี่ยมึงติดพี่น้อง สุดยอดเลยนะครับ นี่ นะครับสุดยอดเลยครับ มาเด้อพี่น้องผู้ใดอยากมาซิม อัน ฝีมือซูชินะครับของร้านพี่แซ่ครับผม ยินดีต้อนรับนะครับผมยินดีต้อนรับโอ้นี่อันนี้ซูชินี่น่าทานเหมือนกันนะครับ
ตอนแรกวางอะโวคาโดไว้ปลา
อันนี้ อะโวคาโดปลาลักปลาแซลมอนปูอัดโอ้โหมีพร้อมมีแตงด้วยนะครับ
วางปูอัด ครับ
ดูวิธีการพันครับพี่น้อง ไม่เชื่ออย่าลบหลู่พี่น้องเอ้ย บางทีละเบิ่งการพันกับพี่ตาแซ่บพี่น้องเอ้ย
เห็นผีเลยนะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
พี่น้องป๊าดเบิ่งทีละอันนี้เฮ็ดสดเลยครับซูชิเราแบบว่าทำสดตลอดครับทำเสร็จแล้วก็ส่งลูกค้าเลยครับผม ไม่ต้องห่วงรับประกันความสดใหม่ทุกวันครับ
แม่นแล้ว
เราสั่งปลาลักจากนอร์เวย์นะครับเนี่ยปลาลักสดๆใหม่ๆเฮ็ดแล้วต้องพันอีกรอบนึงเลย
ไอ้เอาละที่เดิม
โอ้สุดยอดเลยครับ ทีมงานเน้นคุณภาพครับพี่น้อง ความสะอาดนี่มาเป็นที่หนึ่งด้วยครับบ่ต้องห่วงเด้อพี่น้องเด้อนี่เพิ่มวิธีการทำพี่น้องครับ
คุณภาพ
สดใหม่ทุกวันครับสินค้าเราเกรดเอครับพรีเมียมครับผม
สดใหม่ทุกวันครับ
แล้วสามสี่
สุดยอดเลยครับ
โอ้ยน้องชายมาเซอร์ไพรส์นะครับ
โอ้ยนะครับพี่สุดยอดเลยครับพี่โอ้มาคิ
น้องชายอุบลนะ น้องชายอุบลมาเซอร์ไพรส์นะ
ดถึงพี่ชายครับผม
สุดยอดเลยครับนะ
คิดถึงครับคิดถึง
สุดยอดเลยครับตกใจเลยครับนะ
ครับผมนี่ครับวิธีราดซอสครับผมไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนโอ้โหควงซอสอีกสุดยอดครับโดยไปอยู่ญี่ปุ่นมา5 ปีแล้วก็เลยกลับมาช่วยงานพี่ชายนะครับเพราะว่าไปเอาสูตรซูชิมา
ไม่ขนาดนั้นครับ
แต่เจ๊ยังไม่มีแฟนใช่ไหมครับ เสร็จแล้วโอ้ยดูครับสวยมากเลยครับผม นี่ครับ
5 ปีนะ
5 ปีเลยฮะ
เนาะ
นี่นะครับดูการ
ติดคุกครับ 5 ปี
ชงข้าวพี่น้อง
ติดคุกเลย
ดู
ไปไหนฮ่องกงอ่ะไปฮ่องกงมาเหรอ
การชงข้าวครับผมนี่
นะครับผสมข้าวนะครับก็จะมีน้ำซูชิที่เราสูตร
ดูสดๆเลยครับ ผสม ครับผม
BKK นะครับ
ครับเนี่ยสูตรดัก
ที่เราแบบว่า
สูตรพี่แซกเลยครับผม
ปรุงครับผม
สุดยอดเลยครับ
ไปนะครับเดี๋ยว
ใส่แล้วก็คนไปเนาะพี่น้อง
จะให้คนนะจะให้บ่าวอุบลชิมนะครับ
โอ้โหสุดยอดครับผม ครับผม
ชิมข้าวเหนียวญี่ปุ่นนะครับนะ
โอ้สุดยอดเลยครับเนี่ยโอ้กินฮอดลาบด้วยเนาะพี่น้องเนาะเห็นในข้าวเหนียวแล้วว่าซั่น
คิดฮอดลาบเนาะ
สิเข้ากันบ่เนี่ยลาบกับก้อยว่าติ
แล้วก็จะบี้ๆให้น้ำซูชิเข้าไปในข้าวนะครับ
ครับ โอ้แม่นครับผมสุดยอด
ปล่อยไว้แป๊บนึงเพื่อให้ข้าวมัน ปั้นได้
ครับผม ดูการคนข้าวนี่ก็สุดยอดแล้วครับพี่น้อง นะครับความชำนาญไม่ต้องห่วงครับผม
คนให้มันเข้านะครับ
ครับ
เข้ากันนะครับ
นี่แหละครับ
มีที่
นี่ มันก็ออกมาจะตอนนี้มันจะนี่หน่อย
ครับผมเป็นไงพี่
มันยังไม่ติด มันยังไม่ติดแต่ว่า
ใช่ไหมพี่
ประมาณนั้น
จะให้แอน
อันนี้วัตถุดิบเราใหม่สดทุกวันนะครับผม
อุตส่าห์ artistic นะ
ตอนนี้ มีการเก่าอันใหม่
นี่ครับดูวิธีการปั้นครับผมพี่น้อง พี่น้องเด้อเนี่ยเรื่องการปั้น
มันจะตอนนี้มันยังปั้นไม่ค่อยได้เลยฮะอ่ะลองชิมดิ
ครับผม ผมจะซิมด้วยพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมซิมก่อนเนี่ย
เออเอามาเลยเอาขายเอาชิมเลยชิมเลย
พี่น้องขอซิมด้วยนี่ว่าที่ไหนแซ่บบ่แซ่บพี่น้องว่า โอ้ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหแซ่บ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 ครับผมโอ้ยการันตีเลยพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บครับผม
อร่อย แซ่บบ่
โอ้
แซ่บบ่หวานหวานนัวๆบ่
โอ้อยากให้พี่น้องมาซิมมึงแน่นี่มันจะว่าเบาบนตัวเนาะแซ่บไปเลยครับพี่น้อง
ไม่เป็นไรผมขอเข้า
ครับผม นะฮะวิธีการราดซอสนะครับพี่น้อง มืออาชีพครับผมสุดยอดครับพี่น้องขึ้นมา
อาชีพ
สุดยอดครับผมสุดยอด
เป็นโจรมาก่อนครับ
ไว้ <laughs> ครับดูโอ้โหหน้าตาน่าทานมากเลยพี่น้องเอ้ย
ผมใช่ไหมครับ
ครับ กุ๊กก็หน้าตาหล่อครับอาหารก็หน้าตาสวยครับน่ารับประทานครับผม
หยอกหยอกหยอก หยอกนิดหน่อยจิตแจ่มใส
สุดยอดครับผม ครับมันจะนี่โรยนิดนึงแบบว่างานของเราปานีตมากนะครับผม
เขาบอกว่าหน้าตาน่าทานมากอาหาร
เพราะว่า ครับผม
เขาบอกผมใช่ไหม น่าไหมน่าไหม
พริกพริก
<laughs> ครับผมสุดยอดครับผม
แล้วก็พริกครับผม
กุ๊กก็หล่ออาหารก็หน้าตาสวยนะครับ
อันนี้ลูกสะใภ้ผม
สุดยอดเลยครับผมใช่ไหมครับ <laughs> โอ้ครับสุดยอดมากครับผม
โอ้จองตัวเลยอ่ะนคร
ครับโอ้สุดยอดครับผม ดูครับดูกรรมวิธีการทำครับผม
ลูกสะใภ้เหรออัตตา
ลองนิดหน่อยลองนิดหน่อย
ปราณีตมากครับผมปราณีตมาก
ไม่เป็นอย่างอื่นนะลูกสะใภ้
ซอสแดง
ครับผม
ห่วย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 
เราจะใส่ใจทุกจุดทุกรายละเอียดนะครับผมอาหารเราจะได้ออกมาสวยให้ลูกค้าพึงพอใจในที่การเราทำนะครับผม
เฮ้ย
เป็นการเสร็จแล้วครับผมโอ้โหสุดยอดครับผมโอ้
แหมเสิร์ฟ
เรียบร้อยเดี๋ยว ครับผม เด้อพี่น้องอันนี้ให้เบิ้งพ่อเป็นน้ำจิ้มเด้อพี่น้องเด้อพ่อได้กินหอดกันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวบาบอสิท้ายให้เบิ้งใหม่ครับผมว่าเป็นยังไงครับผม
นคร
สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องพบแต่ความสุขนะครับผมสุขภาพเบิ้งแล้วม่วนฝากกดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่ง นำด้วยครับพี่น้อง